สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์นะ สีม่วงสีม่วงนะครับวันเสาร์นะลาว วี ไอ พี จะออกทุกๆวันนะครับออกเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำ เสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกๆคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆเฮงๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมันคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับมีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับอ่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมกันนะครับ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับลาว วี ไอ พี เด่น เจ็ด แปด เก้า นะครับเน้นที่ เจ็ด กับ แปด นะอ่าเก้าคือตัวรองนะครับถ้า เก้า มาก็ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม นะครับประมาณนี้นะครับ เจ็ด มานะครับ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด นะครับ ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด นะครับตามนี้นะครับถ้าชุดวินมานะครับชุดวินก็ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับอืมวินหนึ่ง สอง สาม ขอเลือกที่เอ หนึ่ง สอง สาม นะ ศูนย์นี่เอาออกก่อนศูนย์ไปอยู่ตัวท้ายแล้วกันเป็นเป็นเป็นตัวรองนะตัวรองใครชอบศูนย์เก้าศูนย์มาใส่นะครับ อันนี้มันทำไมอ่า ขอเน้นที่เจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดนะอ่าตามนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยๆ เด่นนะครับเด่นเน้นบนกันล่างนะเจ็ดแปดเก้านะขอเน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับใครเก้าใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับใครเก้าใครชอบ ตรงนี้คือชุดชุดเจาะนะครับคนละชุดนะสเต็ปที่หนึ่งนะครับสเต็ปที่สองก็คือวินนะครับวินนี่นะครับวินนะสเต็ปที่หนึ่งนะครับประมาณนี้เน้นที่เจ็ดนะเน้นที่เจ็ดส่วนแปดกับเก้าใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ ครับ ส่วนสายรูดสายวิ่งก็ เจ็ดนะครับเจ็ดนะครับรองแปดนะครับตามนี้นะครับบางท่านก็รู้ใจนะ รู้ใจว่า เลขอาจารย์ชอบมาตัวรองอ่าตัวเน้นมันไม่มามันชอบมาตัวรองนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามความเชื่อจัดเลยนะครับตัวรองนะอ่าเน้นที่เจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดนะ เอาตัวรองไปใช้นะครับประมาณนี้มันเป็นอย่างนั้น รู้จักพริกแพงอ่ะครับรู้จักพริกแพงนะครับพริกแพงนะอ่าพริกก็เป็นแปลว่าเผ็ด แพงก็แปลว่า ราคาสูงอืม รวมกันแล้วก็คือพริกแพงนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกันใช่ไหม <laughs> อ้าวจดไปนะครับจบข่าวแล้วนะครับ จบข่าวแล้วจบข่าว ครับ วันนี้มันเสาร์ มีมี มีหุ้นมีหวยลงประมาณเจ็ดแปดคลิปนี่แหละอ่า สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคลิปกลับมาเลยอีกอันหนึ่งนะครับเสาร์อาทิตย์วันวันธรรมดาค่อยมีเยอะครับประมาณนี้ ครับ ครับตามนี้นะครับจดเอานะครับตามนี้เลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าครับครับอย่าลืมนะครับพริกแพลงนะครับพริกแพลงนะอ่า แพงแพงคนละแพลงนะอันนี้พริกแพลงนะครับอ่าโชคดีครับโชคดีครับ